สงสัยต้องเอาเรื่องนี้อีกสักหน่อยไหมเนี่ยมีเขาเล่าเป็นนิทานนะว่าดีเหมือนกันยมลองฟังดูนะอ่าอันนี้หลงจากการฟังธรรมเนี่ยมีครั้งหนึ่งเนี่ยมีแม่กับลูกคุยกันะไอ้ลูกชายก็คาดคั้นนะลองเชิงถามแม่นะแม่เขาเป็นนักปฏิบททัติธรรมชอบฟังธรรมอยู่เรื่อยเลยไอ้ลูชายตัวน้อยก็บอกว่าแม่ครับ พักหลังนี่แม่ไม่เห็นขึ้นไปฟังธรรมไปศึกษาธรรมในห้องพระเลยะแม่ก็ตอบอย่างหนักแน่นว่าไปไปแน่นอนลูกะลูกก็ถามว่าแล้วเนื้อหาที่พระอาจารย์ท่านบรรยายหลักเป็นยังไงลูกลูกลองภูมิแม่ดูซิว่าแม่จะฟังธรรมรู้เรื่องหรือเปล่าเนื้อหาที่พระอาจารย์ท่านบรรยายหลงใส่ไปนั่งฟังเทปหรือฟังอะไรก็แล้วแต่ฟังแฟดไดอะไรอยู่เนี่ยนะแล้วเนื้อหาเป็นยังไง นะคนเป็นแม่ครุ่นคิดอยู่คู่ใหญ่โดนไอ้ลูกชายตัวน้อยถามนะคิดอยู่เอ๊ยนะยังคิดไม่ออกเลยว่าแท้จริงแล้วเนี่ยอาจารย์ได้บรรยายเรื่องอะไรแต่ก็พูดบอกว่าปุบปับแม่คิดไม่ออกหรอกนะจะมาถามและให้แม่ตอบตอนนี้แม่ก็คิดไม่ทันหรอกนะแม่ก็กลัวเสียเชิงเหมือนกันนะจะมาให้ปุบปับให้ให,ให้ให้ตอบได้ไงแต่ก็รู้สึกว่าเอมันมีประโยชน์นะสําหรับแม่ แม่ก็บอกลูกกันนะอลูกชายก็ได้แต่หัวเลาะแล้วก็บอกแล้วก็บอกล้อล้อแม่บอกว่า,า,าเนื้อหาก็ลืมไปหมดแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรละ่ะแม่นะอว่าแม่ได้ย่างงั้นเลยนะแม่เมื่อได้ยินลูกชายบอกเช่นนี้ก็เลยบอกแม่ก็เลยหยิบตะก,ก้าในะตะก,ก้าสารใบเก่าๆใบหนึ่งอ่ะอ่าแล้วก็บอกกับลูกว่านี่ ช่วยแม่ทําอะไรสักเรื่องได้ไหมน่ะไอ้ลูกก็งงว่าเอ๊ะทาไมแม่เอาตะก,ก้าที่สารที่มันมีรูเต็มไปหมดเลยนะแม่ก็บอกว่าเออนี่แกเอาช่วยเอาไอ้ตะก้าใบนี้น่ะไปที่ก๊อกน้ําแล้วก็ลองน้ําให้มันเต็มให้แม่ทีเออเอาตะก,ก้ารั่วๆเลยไปรองที่ก๊อกน้ําน่ะช่วยไปลองที่ก๊อกน้ําให้แม่ทีน่ะลูกชายหัวล่อดังลั่นเลยน่ะแล้วบอกกับแม่ว่าแม่ ผมไม่ได้โง่ขนาดนั้นนะแม่ตะก้าสารแบบนี้มันจะไปลองน้ำได้หรือ,อ,อย้อนแม่เลยนะแม่ก็เลยฉวยโอกาสอธิบายออสั่งสอนลูกเลยบอกว่าแกพูดถูกแล้วมันใช้ลองน้ำไม่ได้นะแต่ว่าหลังจากที่น้ำไหลผ่านตะก้าแล้วเนี่ยน้ำก็สามารถที่จะล้างอคราบสกปรกของตะก้าเนี่ยออกใช่ไหมนะ ถึงตอนนี้ลูกชายก็ด้สามารถเข้าใจว่าเออนความหมายของแม่เนี่ยบางทีบางครั้งเนี่ยพวกที่ที่นั่งฟังทมแล้วเนี่ยแต่จําเนื้อหาสาระทำไม่ได้เลยนะแต่ขณะที่ฟังเนี่ยนะมันตั้งจิตตั้งใจฟังอยู่เนี่ยความจริงสภาวะของเราเนี่ยได้รับการชำระล้างไปแล้วก็มีเห็นไ,ไหมเ,ออเรื่องนี้สะท้อนใี่เห็นว่าบางทีมันจําอะไรไม่ได้เลยนะฟังทมจบไปแล้วเนี่ยบอกโอ้โหเทศดีจังเลย ถามว่าเทศเรื่องอะไรไม่รู้นะไม่รู้จําไม่ได้แต่มันมันพร้อมกันแล้วมันก็ได้ชำระล้างคือคล้ายๆเหมือนจะทําให้ปัญญามันเกิดเอีอเดยดขึ้นใช่ไหมใช่ไม่ใช่ว่ารู้ว่าปัญญาคือว่าเออตะา้ามันรู้เนี่ยมันล้างมันใส่น้ำไม่ได้อันนี้ปัญญานง่ายๆแต่ว่า ําชาลงไปเนี่ยมันล้างได้อีกอันนี้ปัญญามันระดับก๊อกที่สองอีกอเป็นปัญญาที่ลึกอ,อย่างน้อยมันก็ทั้งจะจาอะไรไม่ได้นะแต่มันก็ชาระล้างไอ้ก,กิเลสอะไรเราไปได้บ้างแล้วละ่ะเข้าใจไหมปัญญาควา,ความความคมคิดมันก็จะเ,อ,เอออาจารยคิดว่าแม่คนนี้ก็ฉลาดเหมือนกันทารุ่งฉลาดอ่าทันลูกลก็เลยก็เลยเอออาจายว่าเรื่องเรื่องเหล่านี้ที่ทำกันดีดีครับท่านตอนนั้นเราอย่าไปคิด อย่าไปคิดน้อยใจเว้ยทำไมเราฟังทำแล้วเราไม่รู้เรื่องแล้วตอบไม่ถูกไม่รู้ว่าเรื่องอะไรแต่ฟังแล้วมันรู้แต่ว่ามันดีอ่ะนะ <Lauren> ร,รู้ว่ากิจอะไเพราะเพราะบางคนคนไม่ช่างพูดอ่ะนะคนที่ยังไม่ค่อยช่างพูดเนี่ยบางทีก็พูดไม่ถูกอ่ะพอฟังทำแล้วมันเออมันได้อะไรมันดียังไงะฟังทำเรื่องอะไรนะแต่มันก็ยังเป็นอยู่ห,หลายครั้งเอ้เล่าให้ฟังประกอบนะเขาบอกเอาถ้าพูดเรื่องนี้แล้วมันใช่ไม่ใช่เรื่องตื้นๆนะมันเรื่องลึกเรื่องะเรื่อง ไม่ทรรมดา,าคือคืออยากจะถามท่านนะค่ะคือเวลาฟังธรรมนะค่ะฟังธรรมก็ก็เข้าใจนะคะที่ที่ท่านท่านเทศธสรมบ้านเทศให้ฟังเออ่แต่พอเข้าใจแล้วก็พยักหน้ารับอ้อออใช่ใช่อ๋อเข้าใจนะคะแต่พอที่เราฟังแล้วอะไรแล้วเนี่ยเราจะเอามาพูดหรือมาปฏิบัติตอ่อเรียบเรียบครับไม่ได้แล้วมันบางครั้งมันก็เอ้าลืมไปแล้วอะไร่เงี้ย ตรงที่ระยะฟังก็คือเข้าใจในช <ừ> ่วงระยะที่ฟังแล้พ่อหลุดออกมาแล้วอ้าวลืมแล้วอะไรประมาณนี้แโอ้ยน,นี่เป็นกันเยอะเป็นธรรมดาเป็นธรรมดายมไม่ต้องไปวิตกเลยนะเป็นอย่างงกันเยอะแยะเพราะว่าโอ้ยอาตมาเองก็เหมือนกันฟังพ่อท่านเทศเนี่ยโอ้ดีดีนะแต่จะให้เทศอย่างพ่อท่านเนี่ยสมมติก็ยังทําไม่ได้เหมือนกันนะเพราะภูมิมันคนรละดับระดับมันยังไม่ได้เราก็อย่าเพิ่งไปน้อยใจกันนะเราก็เทศตามที่เราที่เรา,ทเ,ราเทศได้ เราก็พูดไปตามที่เราพูดได้นะก็ดูหมู่คนเออคนนี้พอรับได้แล้วก็คุยกับเขาบ้างในหมู่เพื่อนสมาชิกที่สนใจธรรมะด้วยการนะสนทนาธรรมกันไปโน่นนี่เท่าที่เรารู้อ่ะนะไม่เป็นไรหรอกมันจะไปรู้ตามเปะ๊เปะเลยมันเป็นไป,นปนไม่ได้หรอกโยมนะเพราะฉะนั้นต้องเออต้องเข้าใจอันนี้แล้วอย่าไปน,น้อยใจเสียใจเอ๊ะทำไมเรายังจำไม่ได้ทำไมเราพูดไม่ได้ถ้าที่เราฟังเราก็รู้เรื่องแล้วฟังมาก็ดี มันไม่ใช่ไม่ใช่ว่าฟังแล้วรู้เรื่องแล้วจะพูดได้อย่างที่รู้ไม่ใช่อธินายเองยังไม่ได้เลยใช่พูดอย่างให้ได้อย่างพ่อท่านอย่างวำไยังทําไม่ได้เลยยังเข้าใจไหมเออเข้าใจนะคะค่ะขอขอคุณค่ะเพราะนั้นบางทีฟังพ่อท่านไม่รู้ยังมาฟังลูกท่านเอา่อนลูกท่านหนาจะฟังมาแล้วยังพอจะเออได้เข้าใจได้อะไรได้ง่ายขึ้นกว่าเนะาะทำไมลังเกียดกันว่า สู้ฟังพ่อท่านไม่ได้ลึกซึ้งกว่าสูงกว่าถ้าไม่คิดอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรไม่มีก็แค่นี้พอนะพอดีพอาะเดี๋ยวมาต้องรีบไปร่วมพิธีก็ขออํลลาพวกเราขอพรคุณท่านสมอเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะสาธุสาธุเอาไว้โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่เจริญธรรมนะ พี่น้องชาวโลกุตละนะเรียนโลกุตละทุกๆคนนะไหนๆก็ชื่อเรียนโลกุตละแล้วเนี่ยวันนี้ต้องพูดเรื่องนี้ให้เต็มที่เลยนะว่ายังไงถึงเรียกว่าเราเข้าเขตของเป็นชาวโลกุตละแล้วเนี่ยเอาอะไรเป็นเครื่องวัดนะอะไรเป็นเครื่องกําหนดเราจะปฏิบัติยังไงเราอ่านตัวเองได้ไหมนะว่าเรามีสภาวะสู่ความเป็นโลกุตละหรือย,ยังคือ อคนเราเกิดมาเนี่ยนะเกิดมานี่ยเามีอยู่สองฝั่งนะฮะฝั่งโลกียะกับโลกุตระนะโลกียะนี่ก็คือพวกปุถุชนกิเลสมาตันหายาบอยู่เนี่ยนะกับดีขึ้นมาหน่อยก็เป็นกัลยาณชนนะกัลยาณชนนี่คืออะ่ะไม่ทําชั่วทําเลวไม่ผิดศีลผิดอะไรมากหรอกแต่ยังไม่ได้เป็นออชาวโลกุตระเหนือโลกขึ้นมา ที่ยังไม่เป็นยังไม่ยังไม่ได้อยู่ในฝั่งของโลกุตละก็เพราะว่ายังไม่รู้กิเลสเนี่ยเครื่องวัดมันอยู่ตรงเนี้ยแต่ยังคิดอยู่เลยนะตอนแรกก็ยังไม่ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมคนเขาเขาเสียสละแล้วก็เป็นคนดีมีชื่อเสียงเป็นที่นับหน้าถือตาเอ๊ะทำไมไม่เป็นพระริยะอะอย่างกับแต่ไม่ชี้เสลซ่าอย่างเงี้ยนะหลายๆคนอ๋อพ่อท่านบอกว่าเพราะมันเพราะยังไม่รู้กิเลสไม่รู้เท่าทันกิเลส ก็เลยยังจัดอยู่เป็นชาวโลกุตละไม่ได้เหมือนลือสีอะไรต่างๆสมัยพุทธกาลใช่ไหมพระพุทธเจ้าท่านยังบอกเลยว่าถ้ายังไม่มีสมาธิธนะแล้วก็ยังไม่รู้กิเลสต่อให้บำเพ็ญเพียรมีอัตตกรีมาฐานุโยกขนาดไหนก็ไม่มีโอกาสได้เป็นอริยะบุคคลได้ความเป็นอริยะบุคคลเนีมีอยู่ในเฉพาะในพุทธศาสนา ต้องดําเนินตามพชมเจ็ดมรรคแปดนะพระผุทธ่เจ้าเกิดเนี่ยถึงได้มีพ่ชมเกิดมีมรรคแปดเกิดขึ้นมาสัตว์มาอื่นลทัทธิอื่นไม่มีนะท่านประกาศอย่างอาจหารอย่างนั้นเลยนะนี่ชีวิตที่เข้าสู่โลก,กุตระมันเป็นยังไงมันดียังไงนะมีนำมาจดบันทึกไว้นะชีวิตของคนที่ไม่เท่าถึงโลก,กุตระนี่ก็คือ ชีวิตที่เปรียบเสมือนสวะเข้าใจคำว่าสวะไหมเศษสวะไร้ค่าของเลอะเทอะกลกเปล่ลลลลปาๆพวกสวะสวะในวัตสงสารที่ลอยไปตามน้ำติดแก่งหินกิ่งไม้หรือไม่ก็ลงไปสู่มาสมุทรไปเป็นอาหารของปูปลาเต่าอะไรแค่นั้นเองไร้สาระ นี่คือชีวิตที่ยังไม่เข้าถึงโลกอุตละเหมือนสว่างชีวิตเราเหมือนเศษสว่างไร้ค่านะเอานำปุ๋ยได้ยังมีประโยชน์กว่านะแล้วก็มีเป็นปพุทธพจ์พุทธภาษิตหรือว่าพุทธวจนะเนะี่ยพูดถึงความเป็นอโสดาบันเนี่ยนะพระเจ้าท่านบอกว่ายิ่งกว่าเอกราชทั่วทั้งแผ่นดินยิ่งกว่าขึ้นสวรรค์คาล ยิ่งกว่าอาธิปไตยในโลกทั้งปวงคือพระโสดาบันโอ้โหยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยนะยิ่งกว่าขึ้นสวรรค์คาลายยิ่งกว่าได้เอกราชทั่วทั้งแผ่นดินนะเนี่ยระมานึกๆดูแล้วโอโ้มีความสำคัญมากจริงๆแล้วเนี่ยนะพ่อท่านเคยเทศนะตัมมาเคยจำได้โสดาบันเนี่ยนะกว่าจะได้เป็นพระโสดาบันนี่ย,ยากน่อยนะนะ ทีนี้พอได้โสดาบัลแล้วเนี่ยคุณจะได้บทเรียนได้ข้อได้อะไรตอไ่ออะไรตัวอย่างจะก้าวไปสู่ความอริยบุคคลจะเป็นสกิทานาคาเนี่ยจะเร็วนะจะเร็วแล้วก็จะง่ายขึ้นนะแต่ก็ไม่แน่กันนะกิเลสท,ที่มันละเอียดขึ้นนะอาจจะยากก็ได้นะบางทีโอ้โหมเจออรูปรถกินเสียงสัมผัสเรื่องของการเรื่องของมานะอัตตาดีโอโหยากชีวิตทั้งชีวิตเราอาจจะยังไม่พ้นแต่เอาละอย่างน้อยให้ได้โสดาบันให้ได้ก่อนให้พ้นจากอนโลกก่อน อย่างน้อยคุณก็จะสบายใช่ไหมถ้าพลาดจากโสดาบันปฏิมักรหรือปฏิผลเนี่ยนะเอามักก่อนถ้าท่านพลาดจากโสดาบันปฏิมักคือความแน่นอนแห่งสัตธรรมในศาสนานี้นะถ้าพลาดไปนะถ้าคุณไม่ได้เป็นโสดาบันนะคุณจะต้องเดือดเนื้อร้อนใจภายหลังสิ้นกาลนานคุณจะตกนรกหมกไหมไปอยู่ในนรกสิ้นกาลนานใช่ไหมอ่า พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าคนที่ได้เป็นโสดาบันบุคคลเป็นคนที่โชคดีกว่าได้เป็นจกักรพรรดิเสียอีกเหตุผลก็คือพราะมหาจากักรพรรดิเนี่ยมีสมบัติมากมายแต่ใช้ได้เพียงแค่ชาตินี้เท่านั้นเวลาตายรงวันไหนจกักรพรรดิจะจนลงทันทีเพราะกินบุญเก่าเอาจากกินบุญเก่าแล้วไม่สร้างบารมีใหม่นะอย่างพวก พวกเักรพัดที่เอาแต่เสพสุขนะกินบุญเกา่าและสร้างแต่นี่ใหม่เหมือนสมัยห้องเต้นในจีนใช่ไหมเอาแต่บริโภคทั้งสุรานารีนะเนะี่ยเป็นจจารพัดร่ำรวยอยู่ชาติเดียวตายเมื่อไหร่ตกนรกหรือไม่ก็เป็นคนยักจนแค่นั้นเองเนี่ยแต่และคําแต่และนั่นเนี่ยนะตมานึกโอ้ผู้เจ้าดีท่านละเอียดนะลึกนะซึ้ง ในการในการนั้นอริย,รยสวราวกเมื่อหวังอยู่ก็พยากรณ์ตนเองว่านะเราเป็นผู้นรกสิ้นแล้วนะนรกสิ้นแล้วมีกําเนิดสัตว์โดยฉานสิ้นแล้วมีเปรตวิสัยสิ้นแล้วมีอบายทุกติวิธิบาทสิ้นแล้วเราเป็นผู้เข้าถึงกระแสะแห่งนิพพานมีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงต่อน,นิพานมีการตัดสรุปอยู่เบื้องหน้าเข้าเข้าสู่แค่เขตเดียวนะความไปสู่โซดาบันเนี่ยนะโลกุตระขั้นแรกเนี่ยมันคือว่าผู้เที่ยงลหละโอ้โหการก้าวเข้ามาขั้นแรกเนี่ย,ม,ย,โโาม,ายมันสุดยอดของความโชคดีของมนุษย์เลยนะนมันจะไม่ตกนรกอีกละหมดพ้นพ้นกะทีว่าตกนรกกันมาหมกไหมกันมานาน นะนะหลายร้อยหลายพันหลาย,ห,ลายหมื่นหลายแสนหลาย,ล,ายล้านชาติหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นนะเอามาเริ่มต้นตรงนี้ก่อนคือการจำแนกภพภูมิของสัตว์โลกเดี๋ยมารวบรวมไว้นะคือมันจะมีภนะพภูมิของสัตว์โลกอ่ะที่เกิดมาอยู่เป็นสัตว์โลกอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสัตว์คนพืชเราไม่นับนะเพราะไม่มีจิตวิญญาณไม่มีการรับรู้อะไรรับรู้แต่ว่าไม่มี อความรู้สึกอะไรเราเอาแค่สัตว์กับคนเนี่ยก็มีต่ำสุดเลยคือพวกอบายอบายภูมิสี่อายภูมิสี่จำไหมก็มีนรกเปรตอสุรกายเนี่ยจำง่งายๆนรกคือพวกเล่าร้อนนิรยภูมิเล่าร้อนกระวนกระวายใครยังเล่าร้อนกระวนกระวายหงุดหงิดงุนง่านอะไรอยู่ อยู่นิ่งไม่ค่อยได้เดี๋ยวก็ต้องหาเรื่องอะไรไปโน่ไปนี่อะไรจะอะไรนะสร้างกรรมสร้างเวรไปในพวกนิรยภูมิพวกพวกนรกร้อนกระวนกระวายนะเอามานึกถึงสมัยรามาคารวะก็มีเหมือนกันนะบางครั้งเโอ้มันกระวนกระวายมันรู้สึกงดหงิดหาเรื่องเที่ยวเรื่องไปสนุกสนานโน่นนี่อะไรเพราะมันควบคุมอารมณ์ไม่เป็นนะควบคุมอารมณ์ไม่เป็นจับจิตจับใจตัวเองก็ไม่เป็นแก้ไขอะไรไม่เป็นเลยหาอะไรมาบันเทิงหาอะไรมา คนมันถึงแสวงหาแต่ความบันเทิงเพราะมันมันร้อนรุ่มในใจนะมันร้อนรุ่มเล่าร้อนกระวนกระวายจิตของมนุษย์ที่มันยังต่ําอยู่มันจะเป็นอย่างนั้นนะสังเกตไหมคนมันไม่อยู่นิ่งอยู่ไม่ไม่สุขหรอกเพราะมันไม่สุขมันว่างไม่เป็นมันจะจะต้องกระวนกระวายไปหาเรื่องเพนันสังขารเยอะคนเนี่ยนะมีบามีขับมีอะไรอะไรไปสถานที่ บันเทิงเยอะแยะหากินกับคนที่กิเลสมันเยอะอ่ะามันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราให้พ้นมันเราเราตรวจได้ดิคนเราเะนาะว่าเรามีมไหมไอ้ไอ้ความเป็นอย่างนี้นยังเล่าร้อนกรวนกวายยังต้องหาอะไรที่บันเทิงมาบําเรอตัวเองอยู่ถ้าเราพ้นจากสิ่งเหล่านี้แล้วแสดงว่าเราข้ามเขตของโลก,กียะเข้าสู่โลก,กุตละได้ละเนี่ยสังเกตง,ง่ายๆนะสภาพของตีไรฉานละ่ะ คือสัตว์เดรัจฉานพวกนี้คือพวกอาการของคนที่มืดมัวโง่เขลาสัตว์ที่มันมืดมัวมันมืดบอดโง่เขลามันไม่รู้ตัวมันหรอกมันทาอะไรไม่รู้จักอายไม่รู้จักมันเลยนะสัตว์เนี่ยจะเป็นอย่างนั้นะแต่บางทีสัตว์เนี่ยนะมันมีอะไรที่สอนคนเหมือนกันนะอาตมาเพิ่งได้เพิ่งจดใส่สมุดไว้เนี่ยสัตว์นี่แปลกนะเราคิดว่ามันโง่เขลามันมืดบอดก็จริงอ่ะ ลงมในแง่ดีของมันเนาะเขาบอกสัตว์เนี่ยนะสัตว์นี่ไม่ป่วยง่ายอะ่ะสังเกตไหมสัตว์ไม่ต้องไม,ไม่ไม่มีโรงสัตว์มันไม่ต้องไปหาโรงพยาบาลของมันหรอกมีแต่คนนะไปหาอา่าพาไปหาสัตวแพทย์นะถ้าเลี้ยงหมาที่เราชอบเราหวงกนะ็ต้องไปหาหมอแต่โดยธรรมชาติของมันมันไม่ต้องไปมันไม่ค่อยป่วยไข้อะไรง่ายเพราะอะไรรู้ไหม สัตว์ไม่ค่อยป่วยไข้เพราะสัตว์มันไม่ค่อยก like ินปรุงแต่งเหมือนคนจะมาเออน่าคิดเหมือนกันนะหนึ่งสัตว์ไม่ค่อยกินปรุงแต่งเหมือนคนสองสัตว์มันไม่ค่อยกินจุบกินจิบนะมันกินทีเดียวอิ่มแล้วมันก็นอนนะมันก็ไม่กินบ่อยกินอะไรหรอกเหมือนงูอ่ะนะกินก็ไปท้องป่องแล้วมันก็ไม่ไปกินอีกล่ะเสือพอมันกินอิ่มแล้วมันก็นอนมันก็ไม่ไปหาเหยื่อมากินกระจุกกระจิกนะเหมือนคนไม่รู้จัก อิ่มรู้อยากหยุดนะนะกินเรื่อยปากไม่ว่างเลยอย่างเงี้ยนะอันนี้จะป่วยง่ายนะเอออันนี้เป็นเรื่องน่าคิดนะนี้ฝากไว้น่ะเออส่วนนี้แต่สเดชานยังเป็นพวกมืดนะมืดมัวโง่เขลานะเพราะเพราะ,เ,ราะเออท่านอาจารย์พุทธทาสท่านบอกว่าคนกษัตริย์ต่างกันตรงที่ว่าถ้าเอาธรรมะออกซะแล้วเนี่ยคนกษัตริย์ก็เสมอกันนะ เพราะสัตว์ไม่มีความคิดไม่มีความ,มนั่นอะไรของมันส่วนภูมิที่สามของอบายภูมิคือเปรตคุณสับัตะของเปรตคือความหิวกระหายหิวกระหายไรซึ่งความสุขอยากไปหมดนะรวยแล้วมันก็ยังอยากอยู่เลยนะไม่ค่อยรู้จักพอความรู้จักพอของคนที่มัน ลักษณะของเปรตดยมันไม่มีที่สุดจริงๆนะส่วนอสุรกายคือความไม่กล้าหวาดวันไร้ซึ่งความรื่นเริงไม่กล้าทำความดีอย่าคิดว่าอสุรกายพวกยักษ์นี่แกกล้าเลยนะมันไม่กล้าอะอะแปลว่าไม่อสุระนี่ก็แปลว่ากล้าใช่อนะสุรากายนะนี่คืออบายภูมิสี่เราพ้นหรือยังนะ สำรวจตัวเองมันไม่ยากหรอกการตรวจอริยาบุคคลขั้นแรกเนี่ยนะพ้นอบายภูมิสนะี่นะอย่นี้มนุษย์ภูมิสามอะ่ะมนุษย์ภูมิสามก็เริ่มแต่ปุถุชนคุณโชคดีนะขนาดปุถุชนยังได้มาเป็นมนุษย์เป็นมนุษย์ปุรุชนนี่ก็ถือว่าบำเพ็ญมาพอสมควรแล้วล่ะเข็ดมาจากการเป็นสัตวนะ์นะเป็นวัวเป็นควายไม่สร้างเวรกรรมวัวควายนี่มัน มันใช้นี่กรรมเท่านั้นนะเกิดมาแค่ใช้นี่กรรมของมันเพราะมันโกงเขามากเอาเปรียดเขามากมันเี่ไปวัวเป็นควายใช้นี่แต่ถ้าเป็นพวกสัตว์กินเนื้อเนี่ยนะพวกนี้สร้างเวรต่อไม่ได้เกิดได้ผุดมาเป็นมนุษย์เลยแต่วัวควายนี่มีโอกาสเป็นมนุษย์ได้ง่ายเพราะมันถ้าสร้างมันมันไปใช้วิบากหมดแล้วมันก็มาเป็นมนุษย์พอเป็นมนุษย์อีกถ้าไม่มีปัญญาไม่รักษาศีลรักษาธรรมไม่ทําตัวให้ไปสู่โลกุตละนะ คุณมีมีโอกาสเวียนไปเป็นสัตว์เดรัจฉานได้อีกเนี่ยมันตัดรอบไปรตรงเนี้ยนะเพราะฉะนั้นถึงพยายามให้สู่ความเป็นมนุษย์โลกุตละไว้จะได้ไม่ไปเวียนกลับไปเป็นเดรัจฉานอีกทำไมถึงไม่เวียนกลับเพราะมันรู้ซะแล้วนี่ว่าอ๋อเนี่ยกิเลสมันพาให้เราเนี่ยไปเกิดในทางต่ําทางชั่วนีถ้าหมดกิเลสแล้วคุณก็มุ่งไปสู่ความหลุดความพ้นความเป็น นิพานความเป็นพระรหันตทางเดียวเลยเรียกว่าเข้ากระแสละมันก็ไปทางนี้ละมันไม่กลับไปทางไอต้ตาอีกละใช่ไหมมันปลอดภัยคือข้ามให้ได้เป็นความเป็นโสดาบันก่อนแล้วคุณจะปลอดภัยในชีวิตในวัฏสงสารของคุณเองเลยอันนั้นบอกโอ้โหใครได้มาพบสัตบุรุษพบพ่อท่านและพายชีวิตเราข้ามไอ้วัฏสงสารเหล่านี้มาได้นะ ไม่ไปเกิดเป็นสัตว์นรกเดรจฉานอสุรกายอะไรพวกนี้ไลโอ้มันบุญหัวเลยนะคิดดูสิคนมันยังมัวเมาอยู่ในโลกนี้เท่าไหร่เท่าไหร่นับไม่ได้เลยนะตาเป็นกรอบเลยแล้วต้องใช้นี่เวรนีน่กรรมเดี๋ยวก็เกิดสงครามเดี๋ยวก็เกิดโรคระบาดล้มหายใยจากโอ้เยอะแยะมากมายนะเรามามีชีวิตที่อยู่สุขสบายชีวิตหนอพออยู่พอกินอย,อยู่ทุกวันนี้อวันวทุกบอกมา มันไม่รู้จะโชคดียังไงละะมันขวนขวายเถอะเข้ามาขนาดนี้แล้วเนี่ยถ้าจะมาโดยประมาณนะโดยประมาณโดยประเมินเอาอะคนที่มาฟังธรรมอยู่ได้นะเนีย่ยมาฟังธรรมเนี่ยกลุ่มเรานี่แหละกลุ่มโลก,กุตระหรือกลุ่มอุโบสถศีลแล้รก็แล้วต่เนี่ยมาฟังอยู่ได้ขนาดนี้เนี่ยอาตมาว่าก็ไม่ธรรมดาแล้วนะจะตัดเขตให้ว่าเป็นโลก,กุตระเนี่ยอาตมาวัาดให้ได้เลยอะนะ พราะจิตใจถ้ามันยังร้อนรุ่ม่มันไม่มาใจเย็นฟังธรรมะอยู่อย่างนี้หรอกนะฟังธรรมะที่ทวนกระแสไม่ว่าจะฟังองค์ไหนก็แล้วแต่นะเพราะโอ้มันต้องใจมันต้องโน้มน้อมมาทางนี้และมันถึงตั้งใจฟังจะสังเกตไหมคนที่ใจมันไม่ถึงมาฟังงนี้แล้วเดี๋ยวเบื่อฟังอะไรก็ไม่รู้เรื่องนะฟังซ้ำๆซ,ซ,ซากๆอะไรอย่างนั้นอย่างนี้มันก็จะไปอย่างนั้นแหละเกิดมาเป็นคนมันก็มีอย่างนี้แหละ นะเพราะนั้นก็เราสามารถเช็คได้เนี่ยวัดได้นะไม่ยากไม่เย็นอะไรนะมันจะมันจะให้ใครมาบอกเรามันเหมือนเรารู้ด้วยด้วยตัวเราเองอ่ะอะอาตมาก็ไม่ไม่จําเป็นเลยอัตมาจะเป็นอริยะชั้นไหนยังไงอัตมาโดยส่วนตัวอาตมาเองอาตมาไม่สงสัยอ่ะใครจะบอกยังไงก็มันอยู่ที่ตัวเรานะมันมั่นใจยังไงมันมันเห็นเออมันชัดเจนถ้าหลงก็หลงเฉพาะของเรา มันก็ไม่หลงง่ายๆหรอกมันมีเครื่องวัดเครื่องทดสอบเครื่องตรวจอะไรอย่างถ้ามันมีสมารถทิถแล้วไม่เป็นไรนะเพราะฉะนั้นออบายภูมิสี่นี้บอกมาละเอียดแล้วนะทีนี้มนุษยภูมิก็มีปุถุชนกัลยาณชนอริยะบุคคลนะปุถุชนก็มีสองเนี่ยทั้งปุถุชนกับกัลยาณชนปุถุชนคือพวกกิเลสมหาัาหาอย่างพวกไม่มีจิตสํานึกนะส่วนกัลยาณชนคือเริ่มมีจิตสํานึกละแต่ไม่รู้กิเลส มันถึงยังไม่เข้าขายโลกุตละนะส่วนอริยบุคคลอีกอยู่ในเขตโลกุตละแหละมีทางเดียวละไปทางเดียวละไม่บรรุหลุดพ้นก็นะก็วนเวียนอยู่ในอริยบุคคลนี่แหละจะไม่ต่ำไปกว่าเส้นแบ่งเขตระหว่างโลก,กียะกับโลกุตละอีกและ